สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวสวัสดีพี่น้องช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงวันนี้สิมาสาธิต การชำลิ้นจี่กิ่งใหญ่เขาเรียกว่ากิ่งจัมโบ้ถึงกับกิ่ง จัมโบ้ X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  L L เห็นไหม X X X นี่เนาะ
X สามตัว
X สามตัวคือใหญ่ครับกิ่ง
ให้ที่สุด
แม่นอันนี้ก็อันนี้กิ่งละพันพี่น้องนี่ครับที่ระบบรากก็ต้องแข็งแรง ครับ คือลูกค้าเอาไปนี่ก็กิ่งใหญ่ครับผม กิ่งใหญ่ วัดรอบก็ประมาณสักสามนิ้วสี่นิ้วคำบ่ห่มพี่น้อง อันปลูกก็ประมาณสองสามปีนี่ครับ ถ้าเอาไป นี่ครับกิ่งใหญ่ครับ เบิ่งครับประมาณนี้ครับ ครับ ตรงหัวครับนี่ครับ นี่ครับเอาเนี่ยวิธีวิธีช่ำนะก็วิธีช่ำคือ ตัดมาแล้วครับ ตัดมาแล้วต้องแช่น้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งให้ระบบรากเขาปรับสภาพให้เขาดูดดูดน้ำเขาเบ้าเรียบร้อยแล้วก็ นะครับ ระบบรากจะแข็งแรงวิธีช่ำครับ ครับทุกคนครับระบบรากจะแข็งแรงเพราะว่าลูกค้าเอาไปเนี่ยอันนี้กินนี่กิ่งละพันครับผมที่กิ่งขายตามท้องตลาดก็อาจจะแพงกว่านั้นแต่ว่า ของเกษตรหมูพอเพียงก็คือขายแบบพอเพียงไว้นี่ ขายแบบให้ เอฟ ซี ทุกคนได้กินครับปลูกไปแล้ว ประมาณปลายเดือนสิงหา มาเอาของได้คือ เอฟ ซี ทุกไผไผทุกคนที่สั่งทั้งช่อง YouTube ทั้งโทรศัพท์ก็ ประมาณปลายเดือนสิงหาครับมารับได้ครับกิ่งละพันกิ่งละห้าร้อยตอนนี้กิ่งละห้าร้อยหลวงตาบุญก็มาเอาไว้แล้วยี่สิบกิ่งครับ เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทก็ขอบคุณ โอ้แม่นสาสาธุหน่อยมีเนาะ
สาธุ
หลวงปู่ก็มาซอย วัดป่าบ้านนี้ก็พี่น้องทั้ง อุดร ทั้งศรีสะเกษทั้งสุรินทร์ก็กิ่งละห้าร้อยกิ่งละสองร้อยห้าสิบ
ค่อยเฮ็ด
อันนี้กิ่งละพันครับกิ่งละพันก็มีจองเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็กิ่งละพันกิ่งละสามพันก็มีจังเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีกรอบนึงให้เบิ่งนะครับเนาะตอนนี้มาเบิ่งการการช่ำนะพี่น้องเนาะนี่ครับ อุปกรณ์ก็มีดิน ดินผสมกี่ แกบแกบดิบพี่น้องดินล้วนนี่ครับดิน ถุงครับอะไรถุงช่ำ นี่ครับถุง ถุงเบอร์ เก้าคูณสิบแปดครับเก้าคูณสิบแปดมีก็แปดคูณสิบหกนี่ครับถุงถุงเบอร์ใหญ่ ก็คือระบบรากนกเขียนี่ เออบ่ต้องมีความมัดเลยอยู่ นี่ครับ
เอาเอาลูกนะ
นี่ครับระบบรากแข็งแรง นี่ครับ นี่พี่น้อง คือระบบรากแข็งแรงอันนี้กิ่งละพันนี่พี่น้องที่กิ่งเขาขายสองพันห้าไปละแต่เขาขายพันเดียวหน่อยมี
แมน
คือให้อยาก
ให้พี่น้อง
อยากให้พี่น้องอยากให้ เอฟ ซี ไปปลูกไว้หน้าบ้านปลูกต้นเดียวก็ได้กินพี่น้องปลูกหกเดือนก็ได้กินนี่ครับที่ทำของมัน ก็คือประมาณนี้ สั่งไว้นี่ ครับ ก็คือมัดไปเลยนี่ มัดตานี่มาเนี่ย นี่ครับ ก็คือ มัดล็อกไว้เลยพี่น้อง ก็ประมาณปลายเดือนสิงหาเขาจะได้กิ่งพันธุ์ที่มีคุณภาพ ระบบรากแข็งแรงกิ่งทรงกิ่งสวยใบหนาใบเข้มพี่น้องนี่ครับก็มีอย่างไรครับประมาณนี้ นี่ก็เอาดินอึ๊บ ดินพี่น้อง นี่ครับเจ้าดินใส่ พอเฮาลงทุน ใส่ใส่ดินมีคุณภาพดินดีไว้มี
งาน
ระบบรากแข็งแรงกิ่งไง ก็ เอฟ ซี เอาไปปลูกกะลูกค้าเอาไปปลูกกะ เป็นหน่วยเลยครับ เพราะว่าความรู้นี่เกษตรหมูโทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องแต่ว่านอนหลับก็จะบ่ค่อยได้หลับ
นอนหลับก็ไปตื่นแล้วล่ะมี
ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามทั้ง YouTube นะครับช่องเกษตรหมูพอเพียงกะทั้งเพจกะสวนเกษตรหมูพอเพียงครับนี่ครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วอยู่ประมาณนี้
อ่าวิธีการทำ
นี่ครับวิธีการทำ แล้วก็รดน้ำเช้าเช้าเย็น เช้าแลง นี่ครับเรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ก็มีอย่างไรพี่น้องนี่ครับง่ายๆก็ เทคนิคง่ายๆพี่น้องอยากให้ต้นเขาแข็งแรงอยากให้เขาติดดี จงจงใบไว้หน่อยๆพี่น้อง อย่าเอาใบไว้หลายบ้านเฮาเสียดายใบ ตัดจงพุ่มไปทาแล้วก็จงไว้ให้ชอบประมาณนี้ครับเพื่อให้เขาเลี้ยงไว้กับพ่อนี่ครับข้าไปเบิ้งครับพี่น้องบัดจะนี้ไปก็ถือว่าเรียบร้อยได้มีเนาะ
อ่าตัวนี้เสร็จแล้วบ่
ที่แรกไปเดียว
อืมต้นเนี่ย
แม่น
ได้แล้วบ่
แม่น
ผ่านครับผม
อันสองพันหาพ่อขายไปน้องขายพันเดียว
พันเดียว
ก็ทักมาเลยครับมาเบิ้ง อีกครับขั้นตอนนี้ครับ มาเบิ้งกิ่งตอนพี่น้อง กิ่งตอนนี้ก็อันนี้ก็ พันหนึ่งพี่น้อง กิ่งระบบรากแข็งแรงใส่เบ้าสองตัวครับ ระบบรากเขาจะแข็งแรง รับประกันปลูกแล้วว่าไม่ตายพี่น้องแต่อย่าลืมคนน้ำครับพ่อ <laughs> คันคันคันพวกคนน้ำตายพี่น้องนี่ครับ
ถ้าบ่นับเสร็จมาเลยดิ
นี่ครับอันนี้เริ่มติดแล้วพี่น้องมาเบิ่ง ตามมาครับ นี่นี่กินนี่พันหาพี่น้อง กินไงจัมโบ้คือปลูกเลย แค่ห้าปีก็ ถ้าอายุห้าปี แต่ว่าเขาปลูกแล้วไปปลูกปั๊บเป็นหน่วย
ทด ทดเวลาเลยเห็นบ่
แม่นแม่นนี่ครับนี่ครับ ติดตามมาเลยครับ นี่ อันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อยห้าสิบพี่น้อง อันนี้กิ่งสามร้อยห้าสิบ
ปลูกไว้ที่หาบหลังบ้าน
นี่กิ่งห้าร้อยบ่ขายครับ กิ่งนี่กิ่งไงพุ่นน่ะสูงพุ่นน่ะใหญ่ อันนี้สามร้อยห้าสิบคือ อันลูกค้าจองแล้วเสียเก่งเก่งการยางนั่นไว้มีจองหกต้นครับ
จ้า หกต้นจัดไป
บ่ได้มาเปรียบเทียบราคากิ่งละสองร้อยสองร้อยห้าสิบ พี่น้อง อัน เอฟซีของใจว่ากิ่งสองร้อยห้าสิบซ้ำใดนี่พี่น้อง ไอ้มียืนเบิ่งเหรอ
โอ้ โอ้สองเม็ดกว่าตัวนี้
สองเมตรปัวครับ
สองเม็ดกว่าครับผม
สองเมตรห้าสิบ นี่ครับสองร้อยห้าสิบไงครับปลูกไปเป็นหน่วยแล้วครับว่าส่งพุ่มได้ผลนะครับ
ครับ สวยงามคุ้มคุ้มได้
แม่น อันนี้กิ่งละร้อยพี่น้องแต่ว่าจองแล้วอันนี้กิ่งละร้อยเลยพี่น้องร้อย กิ่งละร้อย นี่ครับอันนี้ลูกค้าจองจ่ายเงินแล้วครับ
โอ้แตกเงาแล้วตัวนี้
แม่น
เพราะว่าทำเลยแล้วได้แล้ว
แม่นอันช่องนี้สองร้อยห้าสิบครับนี่ นี่สองร้อยห้าสิบ นี่ครับสองร้อยห้าสิบก็ประมาณนี้ครับเอาไปซื้อตามท้องตลาดว่ามีขายได้มี
แมนเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ที่สวนเฮา
ก็ พออยู่นี่เฮาเฮ็ดเฮ็ดขายตรงพี่น้องก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับวิธีตอนตอนจริงเราต้องมาช่ำไปก่อนพี่น้องให้ได้เดือนครึ่งเขาจังให้ลูกค้านี่ครับอันนี้สองร้อยห้าสิบกันครับ นี่ครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบ นี่ครับ ตามมาพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีครับ